สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับเราจะไปเริ่มกันที่ บ้านสำโรงตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับมวลน้ำจำนวนมากที่เห็นนี้ ก็เกิดจากผนังกั้นลำน้ำชีขาด ส่งผลให้มวลน้ำไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร ของพี่น้อง ในเขตตำบลยางท่าแจ้ง เจ้าหน้าที่จากชลประทาน จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จากเทศบาลตำบลยางท่าแจ้ง รวมทั้งจากอำเภอโกสุมพิสัย ก็ระดมสรรพกำลัง มาช่วยกัน บรรจุตะข่ายหินนะครับหรือแกเบ้น เพื่อเสริมความแข็งแรงของผนัง บริเวณนี้อยู่ริมถนนเป็นจุดแรกนะครับเป็นด่านแรก ถนนหนทางก็สัญจรค่อนข้างลำบากแต่รถยนต์ก็ยังสามารถ เดินทางได้สัญจรได้
มาถึงน้ำข้ามยังคะพี่โต้งตรงนี้
สภาพ สนาม ฟุตบอล ที่โรงเรียนบ้านกอกหนองผือของเราครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านบ้านกอกนะครับหน้าบ้านก็จะมีกระสอบทราย กั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าไปภายในตัวบ้าน หลังจากที่เดินมามากครับ หมู่บ้านกอกก็ต้องใช้เรือแล้วครับ นี่คุณแก่นครับบ้านกอก ก็กำลังจะทำ เป็นเครื่องสูบน้ำ ดันน้ำออก ไม่ให้เข้ามาท่วมภายในบ้านนะครับ กำลังใจเต็มที่ครับ โอ้โหพี่ปุ๊กของเราครับ มาเยี่ยมญาติ
คนผู้น้อยๆครับ คนผู้น้อยๆ ความหนทางเมียบ้านหลังจากเบื้องนางกลางแปลงแล้ว นอกจากมาซอยพี่น้องแล้วครับ เออส่งข้าวส่งน้ำส่งพี่ส่งน้องนะครับเนาะ ตกตุ่มรถแล้วบ่เบิ่งเอากันนะครับนั่น โตไผโตมันครับ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าร้อยแปดปอนด์ ผู้เป็นกำลังใจให้ก็อยู่นี่ครับนี่ไปเมื่อเฮือนโดยสวัสดิภาพ
แต่ละบ้านแต่ละหลังครับเครื่องสูบน้ำประจำการพร้อม ต้องใช้เรือแล้วครับนี่คือสถานการณ์น้ำ น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ